สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาพบกับรถบิ๊กไบค์นะครับ2คันนะฮะ คันหนึ่งเป็น R3 ปี 2019 แต่คันนี้สายจอดนะคุณผู้ชม 800 โลเท่านั้นนะ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ ER6N ราคาเร้าใจแน่นอน แล้วมีอะไหล่ของแต่งมาด้วย บอกได้เลยนะครับพี่น้องถ้าเกิดใครหาบิ๊กไบค์ราคาไม่แพงนะครับผมราคาถูกเป็นฟอร์ซ่าไปเลยนะฮะต้อง 2 คันนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับใครอยากขายรถนะครับได้ราคาสูงที่สุดสแกน QR code มาได้เลย หรือแอดไลน์ @W635 ได้เลยนะครับ @ 1ตัว W635 แค่นั้นเลยนะครับเราให้ราคาสูงปี๊ดรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เราโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมโอเคครับผมไปชม 2 คันนี้กันเลยดีกว่า ready go นี้นะครับคุณผู้ชม R3 นะครับปี 2019 แล้วเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะคันนี้สายจอดของจริงนะครับผมวิ่งแค่ 800 โลอ่ะคุณผู้ชมมาดูฮะดิสเบรกล้อยางครับใหม่กริบมากๆคุณผู้ชมครับนี่ฮะขนาดลายขวางอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปนี่ฮะลายขวางเห็นไหมฮะยังมีอยู่เลยนะครับ800 โลแท้เลยนะครับยางเยิงเดิมไม่เคยงัดไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่คอท่อสวยใสนะครับสภาพรถสวยมากเงางามสว่างชัดเจนนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวไปดูตัวถังกันนี่ มาอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม โซ่สเตอร์สวยๆใสๆยางมีแถบสีอยู่ด้วยเห็นไหมฮะผมไปขี่ test มานิดนึงนะบอกได้เลยขี่โคตรสนุกขี่โคตรมันนะคุณผู้ชมนะใครเบื่อแนวฟอร์ซ่าแนวแบบสกูตเตอร์แล้วนะครับอยากจะมาลองแนวแบบบิ๊กไบค์นะครับขี่สนุกสนุกรับลมปะทะหน้ากันหน่อยนะฮะ R3 เนี่ยตอบโจทย์มากแน่นอนนะครับซีรีส์ R ของทาง Yamaha เนี่ยเขาโด่งดังกันมานานแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าสามารถเป็นที่นิยมได้มากกว่าคู่แข่งของเขานะฮะเพราะอะไรนะฮะเพราะตัวซีรีส์ R ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆทั้งการขับขี่ทั้ง feeling นะครับการบำรุงรักษาและความเร้าใจนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับโช้คหน้าเป็น upside down เรียบร้อยแล้วแกนสีทองด้วยนะฮะสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมมองไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โหมันแบบ แต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนคล้ายไซส์ตัวพันเลยนะคุณผู้ชมนะมันสวยจริงนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสภาพเรียกว่าสวยงามสภาพน้องๆป้ายแดงนี่มาดูจุกยางด้านหลังยังอยู่เลยนะครับดิสเบรกหลังเช่นเดียวกันลายตามขวางก็ยังอยู่นะครับรัดมาด้วยยางดันหลอบทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเรียกว่าใหม่จัดของจริงมาดูใต้ท้องหัวน็อตเป็นไงฮะแวววาวไหมครับใสจริงครับนี่แข้งเครื่องสวยรถไม่มีล้มชนใดๆทั้งสิ้นกุญแจแท้มี2ดอกนะครับและที่สำคัญมี book service ด้วยนะครับตำหนิคันนี้มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับคือนี่ครับเขาเคยพิงข้างบ้านนิดหนึ่งนะครับผม เนี่ย แทบไม่เห็นผลเลยนะฮะแล้วมองมาตั้งนานก็ไม่รู้ด้วยนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีขนแมวเล็กๆน้อยๆจากการจอดเก็บนะครับผมต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยมีรถหลายคันไม่ทันได้ขี่นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเอาตัวนี้มาเป็นเงินนะครับผมแกก็มีรถหลายคันนะเบื่อคันไหนสามารถติดต่อมาขาย Wolfper Bike ได้เราให้ราคาสูงได้แน่นอนเล่มพร้อมชุดโอนครบด้วยนะคันนี้นะรับไปไม่นั่งมานั่งรอเล่มนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวมาดูสภาพรถเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า หน้าปัดหน้าจอเป็นยังไงกันบ้าง เปิดมาปุ๊บคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีไฟ shifter light ตรงนี้สีขาวขึ้นเป็นแสงเด่นชัดเลยนะฮะ อันนี้มีไว้ทำไม มีไว้เวลารอบเนี่ยมันถึงรอบที่กำหนดคุณไม่ต้องละสายตาจากบนถนนมาสู่หน้าจอ เพราะมันจะกระพริบขึ้นมาให้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆ มีไฟบอกเกียร์มาให้เรียบร้อยไม่มีกั๊กนะครับ บอกรอบบอกความเร็วนะครับ น้ำมันความร้อนเวลาและก็ระยะทางนั่นเอง หลักๆประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะมีไฟผ่าหมากเปิดปิดมาได้นะหรือไฟ hazard นั่นเองง่ายๆแค่นี้เลยเลื่อนๆนะครับมินิมอลสุดๆ ส่วนสวิตช์สตาร์ทเนี่ยจะมารวมส่วนอยู่กับสวิตช์ off run นะครับคือเวลาสตาร์ทเนี่ยนะก็ดันลงมาเดี๋ยวผมจับท่อไอเสียให้ดูก่อน นี่ครับ นี่นะครับ มาสตาร์ทรถแบบนี้ครับ ทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะใช้มือเดียวด้วยนะครับโช้ค upside down ตัวนี้จับโช้คนะครับ ออกเป็นแนวแบบสปอร์ต replica หน่อยๆนะครับผมแผงคอสวยงามเปิดให้ดูเลยนะครับ เลขเครื่องเลขคอตรงนะครับผมนี่สวยงามนะครับนี่เรียกว่าเดิมๆโรงงานเลยดีกว่านะมาดูกันดีกว่าว่ามีควันขาวไหมนี่ไม่มีควันขาวนะครับ ระบบไฟมี trigger กดปุ๊บนะครับกดปุ๊บมาปั๊บนี่เห็นไหมฮะกดค้างก็ได้ กดกระพริบก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปกดให้ดูด้านหน้า ไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยนี่ครับ ไฟสูงไฟต่ำกดก็ได้นะครับ กระพริบก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาครบหมดมาดูด้านหลังกันอ่ะนี่นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ไฟท้ายปุ๊บนี่มีนะครับ ไฟเบรกปั๊บปั๊บเรียบร้อยครบถ้วนนะครับ มีระบบ ABS นะครับ จะดับไปตอน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนจริงเท่านั้นนะครับโอเคนะฮะ มีแตรอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับมินิมอลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run ปั๊บเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเค มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมกับ R3 คันนี้ราคาจะเท่าไหร่กันบ้าง ผมเปิดหัวไว้แล้วนะฮะว่าราคาแบบ ฟอร์ซ่า 300 กันเลยทีเดียวนะครับ300 350 นะฮะนั่นคือผมจะขายคันนี้แค่เพียง 119,000 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 119,000 บาท ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลไม่ใช่ เอางี้ดีกว่า ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลย 119,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายรอรับที่บ้านได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกนะครับผมอันนี้เรื่องการจัดส่ง 1 ส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีข้อจำกัด ขอแค่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะครับเราส่งให้ได้เลยนะฮะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2นะครับตรวจเช็ค 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่คันนี้กุญแจแท้ 2 ดอกถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อยนะครับผม book service มีครบเล่มมีพร้อมชุดโอนครบนะครับในราคาแค่119,000 บาทถูกมากๆถูกเป็น ฟอร์ซ่าเลยนะฮะแต่คุณได้รถ 800 โลคุณผู้ชม ในเว็บนะครับตัวนี้ยังขายกัน129,000อะไรประมาณนี้อยู่ราคาแบบนี้ราคาเงินสดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม โอเคนะฮะช้าไม่ได้เลยช้าอดแน่นอน บริการที่ 2 ตรวจเช็คของเหลวถ่ายของเหลวมาให้เรียบร้อยตรวจเช็ค 20 จุดให้เรียบร้อยและบริการที่ 3 เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยให้อีก 1 เดือนไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 119,000 บาทช้าอดแน่นอนนะนานๆมาทีนะครับสภาพเลี่ยมๆ800 โลแท้แบบนี้นะฮะแล้วทรงสปอร์ตมันหล่อจริงๆนะคันนี้นะขับไปไหนมาไหนมันดูภูมิฐานมันดูมีฐานะนะครับผม โอเคนะครับไม่มีฐานะได้ไงมอเตอร์ไซค์คันเป็นแสนนะครับผมโอเคนะครับผมสามบริการนี้ให้ไปในราคา 119,000 บาท เดี๋ยวไปดู ER6N ทีเด็ดของเรากันดีกว่านะครับใครชอบทรง naked ไปดูตัวนั้นเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับโทรกันเข้ามาได้เลยที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับมีคันเดียวแล้วสวยขนาดนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อย ส่วนใหญ่ก็จะแบบหมื่นสองหมื่นโลกันไปแล้วนะครับอันนี้มัน 800 โลอ่ะมันเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย ขนาดแถบสียางมันยังไม่ไปเลยนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าใหม่กริบจริงๆ นางฟ้าเลยครับคันนี้ครับผมอ่ะ add ไลน์มาได้ที่ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย ส่วนด้านขวาล่าง Facebook Fanpage ไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยกันนะครับผมทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง Line มีประโยชน์แน่นอนวันหนึ่งคุณอยากจะหารถเอาไว้ใช้งาน ไม่ต้องยุ่งยากครับ เดี๋ยวเราดูแลคุณนะครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชม คันนี้ ER6N ปี 2015 นะฮะ มาดูที่สภาพรอบคันกันก่อน คันนี้ 85-90% นะครับผมมีของแต่งเทพๆมาด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมเบรกหน้านะครับผมเป็นของ Brembo นะ นี่นะฮะ Brembo แท้ด้วยนะครับผม ตัวนี้สีเหลืองปี 2015 ยอดนิยมมากๆ หายากสุดๆ และที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้ Kevlar รอบคันเลยนะครับผมนี่พวกคาร์บอนเนี่ยของแท้นะครับผมคาร์บอนแท้เนี่ยรอบคันเลยนะ นี่ก็คาร์บอนแท้คาร์บอนแท้คาร์บอนแท้นะครับผมท่อเนี่ยนะฮะสันนิษฐานว่าเป็น Termignoni แท้ด้วยเสียงดีมากๆนะคุณผู้ชมนะอ่ะนี่ฮะด้านหลังเนี่ยก็คาร์บอนแท้นะครับจะสังเกตได้ว่ายางหน้าหลังอาจจะแห้งนี่ให้ดูกันไปเลยยางแห้งเป็นยังไง แบบนี้นะครับผมเริ่มแตกแรงงาประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นยางใหม่เรียบร้อยเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ อันนี้ให้ดูกันไปก่อนนะครับผมว่ายังไม่เปลี่ยนยางสภาพเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่กริบขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ตัวถังยังสวยยังเงาอยู่นะครับมีขนแมวตามการใช้งานบ้างเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคันนี้เปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ใหม่นะครับใส่กระจกตัดแสงมาให้ด้วยนะฮะนี่กระจกตัดแสงนะครับเป็นปลายแฮนด์หล่อมากหล่อโคตรๆนะครับอ่ะเปิดให้ดูนะฮะ คันนี้รถมือเดียวด้วยนะ ซื้อมามือเดียวเลยนะครับผมอีกมือไม่ขับนะครับ B2 นี่วิ่งมาแค่ 28,000 โลนะครับมีระบบ ABS ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยคาวาซากิชื่อนี้นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะเขาเป็นตำนานอยู่แล้วนะ ER6N ใครที่ชอบ 2 สูบเนี่ยต้องเคยเห็นหน้าค่าตามาบ้าง ว่ามันหล่อมันดุดันขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะแล้วสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงครับขี่สนุกมากๆนี่มีการ์ดหม้อน้ำมาให้ด้วยนะครับขี่ออกทริปสบายๆท่อหล่อๆเสียงหล่อๆแน่นๆตึบๆตับๆเลยนะครับตัวนี้เป็นหัวฉีดเรียบร้อยรองรับ E20 91 95 ใช้งานสบายใจเบาะหนานุ่มคนซ้อนนะฮะนั่งได้สบายนะครับผมอ่ะมันจะไม่เพรียวไม่เล็กจนแบบว่ารู้สึกว่านั่งแล้วไม่สบายตูดอะไรประมาณนี้ ไฟท้ายนะครับผมเป็นแบบ LED นะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเรียบร้อยเลยนะครับผมทะเบียนกรุงเทพนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันหน่อยดีกว่า เปิดปุ๊บรอไฟ engine ดับอ่ะเรียบร้อยนะฮะมาสตาร์ทกันเลยดีกว่า จับท่อให้ดู นี่มามับเขาให้ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ นี่ฮะ นี่ครับ บิดให้ดู นี่ มาดูระบบไฟนะครับ ไฟผ่าหมากไฟ hazard ติดครบ ไฟสูงไฟต่ำติดครบ ไฟเลี้ยวแยก ซ้ายขวาติดครบนะครับ มาดูด้านหลัง นี่ฮะ นี่ นี่ติดครบนะครับผม ขออนุญาตดับเครื่องปุ๊บนิดนึงนะครับนี่บึมบัมบึมบัมนะครับ เร้าใจมากๆนะฮะใครได้ไปรับรองว่าขี่สนุกสุดๆนะครับอ่ะนี่ฮะมาดูแผงคอนะครับผม stopper สวยนะฮะไม่มีแบบล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นรถบ้านมือเดียวรถบุคคลด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่รถยึดไฟแนนซ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพมันคนละเรื่องครับคุณผู้ชมครับถังน้ำมันสวยใสนี่มีสติกเกอร์มีกราฟิกมาสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ Kevlar เนี่ยรอบคันเลยนะฮะแค่ Kevlar อย่างเดียวชิ้นหนึ่งก็เป็นพันแล้วนะฮะยังได้ Brembo แท้เข้าไปอีกนะครับผมสวยครับคันนี้นะฮะอ่ะมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผม ER6N หล่อๆแบบนี้คิดว่าขายแพงใช่ไหมฮะผมไปเช็คราคาปี 2015 แล้วเนี่ยมันขายกันอยู่ประมาณแสนแสนหน่อยๆนะคุณผู้ชมแต่ตัวนี้ผมขายไปเลยครับผม 89,000 บาทเท่านั้นพอนะครับผม 89,000 บาทนะฮะคุณจะได้ 650 cc นะครับดิสเบรกหน้าแบบคู่มี ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับผมอ่ะก็สภาพ 85-90% นะครับอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างหรือพวกนี้นะฮะอาจจะมีแบบว่าเวลาไปเข้า car care มันก็จะเป็นรอยลอกๆได้บ้างแต่ตรงนี้เก็บงานให้เรียบร้อยบอกแล้วนะครับตรงไหนมีรอยบอกมีรอยตรงไหนเคยมีรอยแล้วไม่ตอนนี้ไม่มีแล้วบอกมีเก็บงานแล้วก็บอกให้นะครับก็จะมีแบบริ้วรอยบ้างแล้วก็เก็บงานมาให้นะครับเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยใครที่หาบิ๊กไบค์เอาไว้ใช้งานในราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะคันนี้คุ้มค่าตัวนี้ไปเช็คดูได้เลยนะครับปี 2015 ในตลาดเนี่ยขายกันอยู่115,000แสนหน่อยๆนะครับปี 2015 สีเหลืองแบบนี้ด้วยนะฮะผมขายแค่ 89,000 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับเรียกได้ว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับได้ของชื่อชั้นดีๆทั้งนั้นเลยนะครับมีสายธงสายถักอะไรพวกนี้ด้วยนะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม 89,000 เนี่ยราคาเนี่ยไปเทียบเท่ากับ CB 500 ที่ผมเพิ่งขายไปนะ CB 500 ที่เพิ่งขายไปก็ 80,000 กว่าแล้วนะครับตัวนี้ ER6N คุณได้ 650 cc ดิสเบรกหน้าแบบคู่ด้วยนะฮะของแต่งอีกต่างหาก 89,000 บาทเท่านั้นโคตรคุ้มค่าราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทครับคุณผู้ชมถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าจัดส่งนะครับผมบริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับ ตรวจเช็คให้เท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะครับผมส่วนด้านขวาบริการที่3นะครับรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีก 1 เดือน ไม่จำกัดระยะทางด้วย 1 เดือนนี้นะครับผมจะวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไปเลยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับคุณผู้ชม 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 89,000 บาทเท่านั้น ช้าอดแน่นอนนะครับ คิดนานอดแน่นอนนะครับผมโทรมาได้เลยที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อน ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สวยๆแบบนี้นะฮะมีของแต่งด้วยนะครับ สภาพเลี่ยมๆแบบนี้ช้าไม่ได้เลยนะฮะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะตัดไปขายต่อต้องรอนิดนึงนะครับผมขออนุญาตทำการตลาดให้บุคคลธรรมดานิดนึงนะคันนี้เอามาลงปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าโทรมาเลยนะครับว่าอยากได้คันนี้มากๆในราคาที่มันพิเศษบอกแล้วนะฮะเขาขายกันแสนกว่านะครับผมขายแค่ 89,000นะรวมส่งให้อีกนะฮะช้าไม่ได้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับอ่ะ ID Line ผม @w635 หรือสแกน QR Code มาได้เลย ขวาล่าง Facebook Fanpage ไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับส่วนถ้าจะโทร 064 6363 635 ช้าอดแน่นอนครับผม สวัสดีครับ